ไปดอก การฮู้จักโตฮู้จักตน เป็นสิ่งที่วิเศษที่สุดแล้วโพดเฮ็ดหยังน้อแม่สาเอ้ย ก็ยังบอกแล้วว่าอย่าพูดอย่าพูด พูดแล้วคนอื่นก็เอาไปเว้าให้ สิพูดกะแนะกะแนะกะแหนกันเฮ็ดหยัง หากินอยู่ไผอยู่มันไปหยัง บอกให้อยู่มอมอแม่แม่ หากินไผกินมันไปหยังผู้ใดอยู่แถวนั้นก็ไปบอกให้แน่เด้อบอกว่าอย่าพูดอย่าพูด เศร้าเล่นเลยเฟซบุ๊กนั่น ทำมาหากินคือลุงพลน่ะไม่หยังเฮ้ยบอกมาละคันเขียวเฮ้ย เฮ้ย พูดที่หยังว่าหูจักตูหูจักตุน เจ้าของหูจักเจ้าของปันได หูจักอีหลีอยู่บ่คือพูดแบบนั้น เบิ่งลุงพลแหน่เราก็อยู่ไผอยู่มันเราบ่เคยเอ่ยถึงเจ้าเลยผู้ใดอยู่แถวกกอกไปบอกให้แน่เด้อเฮ้ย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 ไปดอก <laughs>